จะไปเสียเงินติดเก้าอี้วีลแชร์กันทำไมลูกค้า ในเมื่อวันนี้นะคะ Hyundai H-1 ของเรามาพร้อมกับเก้าอี้วีลแชร์แบบไหน แบบเข็นออกได้ไง นี่บอกเลยนะคะว่า วีลแชร์เนี่ยมูลค่าเกือบ สามแสน กันเลยนะ อันนี้ให้ไปฟรีๆพร้อมกับรถเลยนะคะ การต้องบอกก่อนว่าสำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้นะอ๋ออันนี้มันเป็นแบบว่า unique จริงๆนะคะ นี่และเป็นยังไงที่การบอกว่าเฮ้ยทำไมมันถึงแพง ก็เพราะว่ามันเข็นออกได้ไงลูกค้า นี่ไปเที่ยวกันไหมอ่า ไปเที่ยวกันได้เลยเห็นไหมคะ การถึงได้บอกว่ามันคุ้มมากนะคะ และคันนี้นะคะ นี่เป็นไหนเป็นหน้าไหน นี่หน้าใหม่เลยนะคะ Hyundai H วัน สองจุดห้า Deluxe เป็นตัวท็อปสุดด้วยลูกค้า ได้ประตูไฟฟ้าสองข้างกล้องรอบคัน cruise control เลยนะคะ และได้ทะเบียนสวยด้วย แปดแปดแปดหก นั่นเองนะคะ คันนี้บอกเลยนะคะ ว่าความเด็ดอีกอย่างหนึ่งอยู่ไหน ก็เลขไมล์ไงล่ะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลขไมล์ก็ต้องน้อยมาก คันนี้ไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ พวงมาลัย multifunction มี cruise control แล้วด้วยนะคะ และที่สำคัญหน้าจอนะคะ สามารถนี่เดี๋ยวการกดให้ดูแสดงกล้องรอบคันด้วยนะคะ มี Navigator หรือระบบนำทางแล้วนั่นเอง แอร์ดิจิตอลเกียร์ออโต้ แอร์แยกหน้าแยกหลังได้เลย และอยากรู้ไหมคะว่าคนที่นั่งเก้าอี้วีลแชร์สบายแล้ว และอีกคนหนึ่งก็ต้องสบายไม่แพ้กันนี่เลย เป็นเบาะ วี ไอ พี สุดหรูนะ การมีให้ทั้งคู่นะลูกค้า และข้างในนี่การให้กล้องไปดูเลย จะเป็นเบาะ วี ไอ พี เหมือนกันนะคะ ทรงโซฟานั่งสบายมาก การถึงได้บอกว่าคันนี้นะคะ สบายทั้งคนนั่งแล้วก็คนใช้งานนะคะ นี่ตัวท็อปประตูไฟฟ้าก็ต้องสองข้าง และคันนี้ยังได้สีน้ำตาล Black Brown โอ้โห ที่ทุกคนตามหารถอะไรมันจะสวยได้ครบขนาดนี้ ทะเบียนก็สวยสีสวย นี่ และข้างหลังลูกค้า เดี๋ยวจะโชว์ไม่ครบ อ่า บอกเลยว่าเบาะนะคะ โอ้โห ทรง วี ไอ พี ทั้งคันเลยนะคะ นี่ทรงสวยแบบนี้นะคะ ไมล์น้อยๆเพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น มีเก้าอี้วีลแชร์แบบเข็นออกได้ การบอกเลยทั้งหมดนี้นะคะ วันนี้การจะขายเพียงแค่ หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะลูกค้า และต้องบอกก่อนนะคะว่าซื้อสดนะคะ ร้านการไม่บวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ฟรีค่าโอน ซื้อจัดไฟแนนซ์ก็ฟรีดาวน์ คันนี้เนี่ยผ่อนสบายมากนะ แค่ประมาณหมื่น หมื่นหก หมื่นเจ็ดเองนะคะ สูงสุดได้ เจ็ด ปี ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ การบอกเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้จริงๆนะคะวีลแชร์นะคะเก้าอี้วีลแชร์เพื่อคนในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ หรือคุณยายที่ยังเดินได้แต่ท่านปวดขาไปเที่ยวไกลๆไม่ไหวการบอกเลยอันนี้ตอบโจทย์มากนะคะ ไปเที่ยวได้เลยนะคะ แล้วก็นะคะ บอกว่าคุณการอยากได้รถไมล์น้อยอีก คันนี้ไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น ไม่ต้องไปติดประตูไฟฟ้าแล้วนะ เพราะว่ามีประตูไฟฟ้าสองข้างกล้องรอบคันนะคะ การถึงได้บอกว่าคันนี้ตอบโจทย์นะคะ ไม่ต้องให้ท่านอยู่บ้านอย่างเดียวได้แล้ว ไปเที่ยวด้วยกัน ไปไหนไปกันเลยนะคะ คันนี้ตอบโจทย์จริงๆ และยังได้ปีใหม่ไมล์น้อยมีเก้าอี้วีลแชร์นะคะจะไปหาที่อื่นทำไม จะไปติดแยกทำไมลูกค้า ในเมื่อวันนี้ไม่ต้องเพิ่มเงินสักบาท แต่ได้เก้าอี้วีลแชร์ไปใช้ การบอกเลยว่าสุดคุ้มต้องคันนี้จริงๆ